สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวพามาใส่เบ็ดขวด วันนี้ทำเพิ่มมาสามสิบหลัง เดี๋ยวมาใส่กันครับ มืดแล้ว เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นเหยื่อหอยทากเหมือนเดิม แต่วันนี้ผมผสมเลือดวัวมาหน่อยนะ ชุบเลือดมาหน่อย เอาเลือดใส่มาหน่อยนึง มาลองดูว่ามันจะหมานเหมือนว่าเหมือนที่เราไม่ได้ใส่ไหม มันจะแตกต่างกันหรือเปล่า ว่าใส่เลือดกับไม่ใส่เลือดเนี่ยมันจะแตกต่างกันไหม เดี๋ยวมารอดูรอชมกันครับผม หมายที่ใส่ก็หมายเดิมนี่แหละ <coughs> แต่มันจะมืดแล้ว แต่ตอนใส่ผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะ ผมจะถ่ายให้ดูหมายไปก่อน เนี่ย อากาศมันมืดเร็ว กลับมาถึงบ้านก็ก่อนจะเตรียมของเตรียมหอยเตรียมอะไร ทุบหอย เดี๋ยวมาใส่กันครับผม จะมืดแล้ว มารอดูรอชมกันครับ มารอลุ้นกันตอนมืด เดี๋ยวออกมาดู ไปครับ ไปใส่เบ็ดกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนมืด ได้เวลามาดูเบ็ดละ สองทุ่มกว่าละ โอ้ยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ลุ้นว่าจะหมานไหม เบ็ดสามสิบหลัง กับเหยื่อหอยทาก วันนี้ชุบชุบเลือดไปด้วย ใส่เลือดมาด้วย มาดูกันว่าใส่เลือดกับไม่ใส่เลือดว่าอันไหนมันจะดีกว่ากัน ไปครับ ไปชมกันเลยครับผม มาลุ้นกันหลังแรกเลย จะมีตัวเปล่าสายตึงอยู่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เอามีดึง มีดึง มีดึง มีดึงอยู่ นี่ไง โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ หลังแรกก็เอาเลย นี่ครับ หลังแรก ช่อน อ่า เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับผม เดี๋ยวมาลุ้นหลังข้างหน้านี่ครับ เบ็ดโดนลากมา ว่าจะอยู่หรือเปล่า มาลุ้นกันครับผม อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้อยู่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 โอ้อยู่อยู่อยู่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตัวสวยครับ ช่อน ปลาขอปลดปลาก่อนครับผมหมาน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  สองแต้มละ ถ้าหลังไหนมันมีอาการเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูนะ แต่หลังไหนมัน นิ่งๆผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู รอดูรอชมครับผม เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการหลังนี้มีอาการ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะโอ้ยโดดโดด โอ้ย ของจริงว่าวันนี้วะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อน เอาไปไม่ได้ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวมัน วิ่งมาชน ตัวสวยตัวสวยตัวนี้ โอ้ยขาดขาดไม่ขาดหรอก ไม่น่าขาด มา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 โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยใหญ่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  โอ้ยตัวนี้สวยเลยนี่ ตัวใหญ่เลย ยอดยอด เก็บก่อนครับเก็บก่อนหมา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 น มาดูหลังข้างหน้านี่ครับ หลังนี้มีอาการ มาลุ้นกันว่าจะตัวสวยเปล่า มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น นี่ ขวดน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม มีตัวหรือเปล่า แต่ว่าได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ ตัวนี้ก็สวยเนี่ย เต็มกำเลย โอ้โห วันนี้ ของแท้วันนี้ เหยื่อหอยทาก ไปดูข้างหน้าครับข้างหน้ามีเสียงดิ้นอยู่ คืนนี้เด็ดจริงๆเหยื่อหอยทาก มีตัวอู้นั่นไงโดดแล้วโดดแล้ว เด็ดมากครับเหยื่อหอยทาก วันนี้ใส่หัวเชื้อไปด้วยเลือด โอ้ดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย วันนี้ใส่เลือดวัวไปด้วย ขนาดไม่ใส่ก็กินดีแล้วนะผมว่า ใส่นี่โอ้โห มา ตัวสวยครับ ตัวสวยตัวสวย เต็มกำอะ เราปลดปลาก่อนครับผม เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้กันครับ หลังนี้ก็มีอาการเนี้ย มาลุ้นกัน ดูเซมาดูเซ โอ้ดิ้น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  ตัวสวยตัวสวย อืม อุ้ย ตัวสวยครับ ช่อนช่อน เก็บปลาก่อนครับ ครับดูหลังอื่นกันต่อใกล้จะหมดแล้วล่ะ เหยื่อหอยทากนะลองดูครับ แต่วันนี้ผมใส่เลือดมาหน่อยกินดี ลองดูลองดู ไม่เสียหาย ผมใช้ประจำนะหอยทากเนี่ย ยิ่งจะหน้าแล้งเนี่ยใช้ดีถ้าหาได้นะ วันนี้หมานมาก เดี๋ยวมาดูเบ็ดหลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการ ได้ยินเสียงมันตีน้ำอยู่ สายตึงเป๊ะเลย ไปครับไปดูกันไปลุ้นกัน จะมีตัวหรือเปล่า ได้ยินเสียงมันตีน้ำอยู่นะ มีตัวมีตัว ตัวสวยอยู่ครับ ช่อน เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อน ไปดูหลังอื่นกันต่อครับเก็บปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ คืนนี้ก็หมานอยู่ รอบหัวค่ำนี้ดูปลาเสร็จแล้วนะครับดูเบ็ดเสร็จแล้ว ได้มาทั้งหมดสอง สี่ หก แปดตัว เบ็ดสามสิบหลังกับเหยื่อหอยทาก ถือว่าหมานอยู่นะ ถือว่าหมานอยู่ เบ็ดสามสิบหลังเหยื่อหอยทาก เดี๋ยวถ้าขยันเดี๋ยวอาจจะมาดูรอบดึกอีกสักรอบนึง เพราะว่าเหยื่อมันยังเหลืออยู่สักสิบกว่าตัวนี่แหละเสียดาย อาจจะมาดูรอบรอบดึกอีกสักรอบ อันนี้เป็นปลาที่เราไปดูเบ็ดมามาสักพักนี้นะสักครู่เนี่ย ผลงานที่เราได้มา ตัวที่สวยอยู่ นี่ครับ ตัวสวยอยู่ หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว หกตัว เจ็ดแปดแปดตัว ตัวที่สวย เหยื่อหอยทาก เหยื่อหมานสำหรับผม เดี๋ยวถ้าขยันว่าจะไปดูอีกรอบหนึ่งรอบดึก หรือไม่ถ้าขี้เกียจก็เช้าเลยแล้วกัน รอชมครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า มาลุ้นเบ็ดกันตอนเช้าว่าจะมีแต้มไหม ออกมาหกโมงกว่าละตะวันขึ้นสา สูงละ ไปครับไปลุ้นเบ็ดกัน เมื่อคืนว่าจะออกมาดูอีกรอบก็ไม่ได้มา ล้า ดูแค่รอบเดียว เดี๋ยวหลังไหนมีตัวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้นะครับ ตูดโด่งอยู่เนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นว่ะจะมีตัวไหม ลุ้นกันลุ้นกัน ดูมาหลายหลังละ ไม่ค่อยไม่เหมือนเมื่อคืนเลย มาลุ้นหลังนี้ โอ้ตัวใหญ่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เต็มกำเลยตัวนี้ โอ้ แม่นึกว่าจะไม่มีตัวซะแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ย ใส่ถุงก้อน ยอดเลย เหยื่อหอยทากยังไม่ผิดหวัง ไปดูกันต่อครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆก่อนเช้านี้ ยังได้แต้มเดียวอยู่เลย อู้ยหลุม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  มาดูหลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการมีอาการ มาลุ้นกันว่าตัวจะสวยไหม มาครับมาลุ้นกัน อืม สายปลาเค็ม นะครับได้ตัวละ เก็บปลาก่อน เช้านี้เบ็ดผมนิ่งมากเลยนะ ไม่ค่อยมีแต้มเลย ไม่หวือหวาเมื่อคืนเลย เมื่อคืนนี้โอ้โหลุ้นมันเลย ลุ้นหลังนี้ครับหลังนี้มีดิ้นอยู่ มาดูตัวกันว่าจะตัวสวยไหม ลุ้นกันครับ อืมดึงดึงดึง อ้าวไหนล่ะ โอ้ อืมเต็มหน้าเลย ตัวสวยอยู่ครับ ตัวสวยตัวสวย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม แต้มที่สามแล้วเช้านี้ นอนตัวขาวเลย อันนี้ไม่ต้องลุ้นมาก นอนตัวขาวเลยเนี่ย ตัวปลาครับตัวสวยอยู่ แต่ตุยละ หลังนี้ผมใส่ไว้ ตรงฝั่งมันลากมาตรงกลางนี่เลย เดี๋ยวมาลุ้นตัวกัน ว่าตัวจะสวยไหม แต่เห็นหญ้ามันขยับอยู่ นี่ไงหญ้าขยับนี่ ตัวสวยอยู่ครับ ไอช่อนไอช่อน เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับผม เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ หลังนี้มีขยับอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้ย ใส่ปลาเค็ม ไม่น่ามันขยับเบาๆ เก็บปลาก่อนครับผม เช้านี้เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับผม เบ็ดสามสิบหลัง ได้ปลามาหนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าตัว ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง ได้ห้าตัวหกตัวนั่นแหละ แต่ปล่อยไปตัวหนึ่ง ตัวมันเล็กไป เดี๋ยวจะโชว์ตัวใหญ่ โอ้ยมดมดมด นะครับ พวกนี้ สายสวยอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวิชัยบุญสมชาแนลด้วยครับผมขอบคุณครับ หมานอยู่ครับเหยื่อ หอยทาก ใส่เลือด เมื่อเช้านี้ได้มาห้าตัวหกตัว ถือว่าหมานอยู่ ปลาสายสวย นี่เป็นปลาที่เราได้เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวมาดูปลารวมของเมื่อเช้าด้วย อันนี้เป็นปลารวมของเมื่อเช้า ได้มาห้าตัวหกตัวปล่อยไปตัวหนึ่ง เหยื่อหอยทาก ชุบเลือด ตัวสวยครับ พอได้อยู่ได้กินพอได้แบ่งปัน คลิปนี้จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ